คำเตือน 3 ข้อที่ต้องระวังเกี่ยวกับตัวเองนะคะ คือข้อแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เราอะค่ะไม่ต้องพูดความลับของเรามากมาย หรือว่าเรื่องที่มันเป็นส่วนตัวของเรามากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะคนสนิทอย่างเพื่อนเรา หรือว่าใครที่สนิทกับเราอะค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าวันหนึ่งที่เราโกรธกันนะคะ เพื่อนสนิทของเราอาจจะรู้ความลับอะไรมากมาย และอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเราถ้าเวลาที่เขาทะเลาะกับเรานะคะ แล้วก็ข้อที่2ค่ะ ก็คือไม่ยืมเงินใครเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าการยืมเงินใครเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราอะค่ะเสียเพื่อนค่ะ นอกจากจะเสียเพื่อนแล้วนะคะ เรายังทำให้คนที่เรายืมเงินเขาอะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะอึดอัด แล้วก็ทำให้เขาจิตตกด้วยนะคะ กับความรู้สึกของเรา แล้วเราก็จะต้องรับผิดชอบกับชีวิตตัวเอง 100% นะคะ นอกจากนั้นข้อที่3นะคะ ก็คือไม่วิ่งตามหาความรู้อะไรมากมายต่างๆอะค่ะ บางครั้งให้เราอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ เพราะการอยู่กับตัวเองอะค่ะ คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุด แล้วก็คนที่จะรู้ว่าเราอะต้องการอะไรมากที่สุดนะคะ ก็คือตัวเองค่ะ เราหาเวลาที่อยู่กับตัวเองได้แล้วก็มองความคิดตัวเอง แล้วก็รู้สึกกับตัวเอง แล้วก็พิจารณาตัวเองนะคะ ในบางมุมที่เราต้องการอะไร และเราอยาก ได้อะไร และเป้าหมายของเราคืออะไร เราก็คุยกับตัวเองให้จบนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราตามหาคือตัวเราเองเท่านั้นนะคะ ที่จะชัดเจนกับตัวเราเองนะคะ